งานใหญ่หลวงพ่อรออยู่ข้างหน้าก่อนผ่าตัดเตรียมงานใหญ่ไว้นึกว่างานใหญ่คงล่มแล้วแต่พอมาถึงวันนี้ไม่ล่มแน่พรแข็งแรงแล้ว งานใหญ่คืองานครุษส,สมาธิสอนพระโยมโยมเป็นผู้สนับสนุนแต่ว่าเวลาฟังก็ให้พระฟังเท่านั้นเราจะสอนให้พระให้เป็นสมผานให้เป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสทุกเจ้าอาวาสควรจะรู้จัก สมาธิควรที่จะสอนคนอื่นได้ไม่ใช่เป็นเจ้าอาวาททุกตาเจ้าอาวาททุกตาก็กินหมากแจ็บๆคุยพูดป๊ดแป๊ดเสร็จแล้วก็นอนลุกขึ้นมาก็กินหมากใหม่อย่างนั้นไม่ได้ตอนนี้โลกาพิวัต โรกเร้เดินไปไกลแล้วเราจะย่อมซอกเหมือนเก่ามันไปไม่ได้พระอาจารย์ของหลวงพอ่อทุกองค์เสียหลวงพ่อไปศึกษาความรู้ที่ท่านมีในการศึกษานั้นยังไม่จบโปรสีทั้งนั้นบางองค์ท่านก็เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้ด้วยแต่ว่า ท่านมีคุณธรรมสูงคุณธรรมนี้ช่วยอุดหนุนบำรุงให้ท่านเป็นผู้่นาสักการะเคารพกรบาบไหว้เพราะว่าเมื่อท่านได้มีสมาธิแล้วเนี่ยท่านจะมีการสำรวมกายวัจาใจ,ใจไม่เกิเลก ไม่ทำอะไรต่างๆให้มันเวอร์เขาเรียกว่าเวอร์เวอร์นั่นคือการทำอะไรให้มันเกินตัวพระควรจะอยู่แค่นี้ก็ไปทำเกินตัวหมายควมามว่าไปสร้างปัญหาต่างๆ <c oughs> <c oughs> แต่ว่าท่านได้ควบคุมจิตใจของท่าน พระอาจารย์ของหลวงพ่อพระอาจารย์กงมาเจรบุญโยหลวงพ่อก็ต้องอ่านหนังสือให้ท่านฟังทุกวันเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้แต่ําไมท่านเป็นพระอาจารย์ที่น่าเคารพบ,บูชาหลวงพ่อนี่เคารพบ,บูชาท่านสูงสุดแล้วเราท่านให้ความรู้นี่เรียกว่าหมดเรืยอก,กัน แล้วก็ญาติโยมต่างๆก็มีความเคารพเรื่มใจอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงอยากจะให้ท่านผู้เป็นสมภารทั้งหลายจาววัดทั้งหลายได้มามีการมีความรู้ในเรื่องของสมาธิเพราะว่าเรื่องของสมาธินี่เป่นเรื่องของการควบคุม จิตใจของเราให้อยู่ในระดับเหมือนก,นกันกับเราปรับอุณหภูมิอากาศที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยให้มันอยู่ในระดับเมื่อปรับอากาศดีแล้วเนี่ก็นอนสบายนอนหลับสบายถ้ามันร้อนไปหนาวไปมันก็ไม่ได้เหมือนก,นกันกับการที่ทำสมาธิให้มีพลังจิตเนี่ย เพื่อที่จะได้ปรับระดับเจตระดับบุณภูมิให้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมดังนั้นหลวงพ่อจึงยอมเสียสละเวลาเพื่อให้เกิดสมพานขึ้นมาให้มีมากที่สุด่นด้รับความรู้จากสมาธิครั้งก่อน ครูสมาชิหนึ่งเรียกว่ารุ่นหนึ่งมีหนึ่งร้อยแปดสิบสามองค์มาจากทัวทุกทิศในคราวนี้เวลานี้ได้สมัครแล้วสี่ร้อยเมื่อครั้งนั้นมันร้อยแปดสิบคราวนี้สี่ร้อยแล้ว ยมทำเล่นไม่ได้ปล่อยให้พระสี่ร้อยอดดลงพ่อแย่แล้วทีนี้ต้องไปเสบาให้ฉันให้พอฉันแมามาเราแค่พอฉัน mm hmm. ก็ใช้ได้หลวงพ่อไปสร้างวัดใหม่เนี่หลวงพ่อจะทำตรงนั้นให้เป็นป่าวัดที่ เป็นป่า่ิร้างขึ้นเนี่ยมันมีตั้งมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลอย่างวัดแรกของพระพุทธศาสนาในเกว่าววัดเวลุวันวัดเวลุวันนี่มันเป็นอุทยานของพระเจ้าพิมพิสารของพระเจ้าแผ่ินเทมีส้อยว่าวัดเวลุวันกาลันทกะนิวาปาสถาน ทำไมถึงตั้งชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามีวันหนึ่งพระเจ้าพิพิสญญานตนเสด็จออกคนเดียวแล้วก็ไปที่ป่าแห่งนั้นเวลุแปลว่าไม้ไผ่สวนไม้ไผ่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติสวนไม้ไผ่ที่ปลูกขึ้นมาอย่างงดงาม เรียกว่าเป็นป่าไม้ไผ่ป่าใหญ่หอยู่เวลุวันเมื่อพระองค์ได้ไปที่นั่นคือหมายความว่าออกจากนครราชครือออกจากเมืองแล้วก็ไปเสด็จประพาสขณะนั้นมีพวกปฏิวัติพวกกบฏ ได้เข้ายึดอำนาจพอดีเขาจะเข้าไปทำลายพระองค์ท่านพอดีมีกระแตส่วนหนึ่งวิ่งใสสมบุกไป mm hmm. เชี่ยวเตินขึ้นอ้าวทหารบอกว่าเป็นอย่างนั้นทหารองครักะก็รีบออกมาจัดการปราบพวกกบวฏเรียบร้อย ท่านก็นเลยให้อภัยยานทีออ่ที่นี่ที่เวรุวันเนี่ยถ้าใครฆ่ากระแจต,ตัวหนึ่งจะถูกประหารชีวิตชั่วโคตเพราะฉะนั้นไม่มีใครฆ่าไม่มีใครฆ่าได้กระ,ะแระจในที่น,นั้นเพราะว่าตัวไอ้กระแแตนี่มันไปเหยียบจมูกกันแล้วทำให้ท่านรอดพ้นจากอันตรายทีนี้ในเมื่อท่านได้สมเด็จพระสุา สิผลเรื่มใสพระพุทธเจ้าก็จึงได้ถาวายวัดนี้ถาวายสวนอุทยานแห่งนี้ให้เป็นวัดนามว่าเวรุวันกาลันทกะนิพัวปสถานนิวาสแปลว่าที่อยู่กาลันทกะแปลว่ากะแตที่อยู่ของกะแตสวนไม้ไผ่ที่อยู่ของกระแต่ แล้วพระองค์ก็จำพรรษาอยู่ที่นั่นแล้วก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นที่วัดนี้ก็คือว่ามีพระอราหันต์หนึ่งสองร้อยหองค์ไม่มีบุตรชนสักองค์เดียวนะมีเจ้พระอราหันต์ล้วนพระอรหันต์พระอราหันต์จริงไม่ใช่พระอราหันต์ปลอมอย่างทุกวันนี้พระอราหันต์ปลอมกันเยอะ ลวมไป,ปรวมมาก็ทำเรื่องวุ่นวายแต่ว่าครั้งนั้นเป็นพระอราหันต์ที่พระพุทธเจ้ารับรองและพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นอุปชัยยะของท่านพระอราหันต์เหล่านั้นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมกันพระองค์คิดได้ว่าพระอราหันต์ทั้งหนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบองค์นี่จะเป็นพยานยาได้เป็นอย่างดีพระองค์จึงได้วางพุทธธรรมนูนไว้ที่ณนะที่แห่งนี้โดยที่พระองค์ทรงจัดเพียงสามข้อว่าไว้ให้โยมธรรมนูญโยมรัตเ,เป็นพุทธธรรมนูญโยมห้าข้อคือว่า ไม่ใช่เป็นพุทธธรรมนูญของโยมสามข้อข้อที่หนึ่งละบาปละความชั่วข้อที่สองทำความดีข้อที่สามทำสมาธิสามอย่างพอแล้วสำหรับพุทธธรรมนูญของโยมทีนี้พุทธธรรมนูญของพระ่านนัยไว้เจ็ดข้อ อนุปวโดไม่เป็นผู้มีวาจาเกา่าไร้คนอื่นอนุปคาโตไม่ไปผูกพยาบาทใครนีนเรื่องของพระปาติโมเขจะสังวรํสรวมพระปาติโมกพระปาติโมก็สองร้อยห้าสบเจ็ดสองอี่สบเจ็ด ปาตีโมเขจะสังวรมมัตตัญญาจะพัสสมิงฉันอาหารเพียงวันละมือ้อสองมื้อจะให้มันเกินนะปันตัญจาสยนาสนางังหาที่สงบทำสมาธิในแต่ละวันที่จิตเตจะอายโคดำเนินวิปัสสนาเจ็ดข้อเป็นพุทธธรรมนูญ แล้วก็แสดงที่นี่ในพรรษาที่สิบเจ็ดท่านเขียนไว้ว่าพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่สิบเจ็ดได้แสดงพุทธธรรมนูญข้อนี้เราได้ถือปฏิบัติมาพระพุทธศาสนาก็คงใสสะอาดถ้าหากว่าทำตามพุทธธรรมนูญจริงๆแล้วญาติโยมก็สวย จะทำตามพุทธรามนูญนจ,จริงๆแล้วพระพิสุโสมก็สวยน่ากราบหน้าไหวอุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ได้ด้วยความสามัคคีเพราะว่ามีพลังจิตเป็นเครื่องควบคุมจิตใจนี่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อมาสอนสมาธิหลวงพ่อมาประดิษฐ์ประดอยสมาธิขึ้นมาเอง โดยไม่มีหลักมีเกณฑ์หลวงพ่อมีหลักมีเกณฑ์จากพุทธ,ธวจนะพุทธ,ธบรอร์ที่ออกมาจากพระพุทธ,ธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าอธิจ,จิตเตเอธิจ,จิตเตจะจโยโคสำหรับพระสัจิตตาปรโยสสะปะนังสำหรับโยมท่านแบ่งไว้ให้เสร็จ ทีนี้พอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยโยมก็สวยงามอุบาสกบาสิกาก็สวยงามพิสุเสมเน้น <Okay. S 1> ก็สง่างามน่ากราบน่าไหวจะทำนั้นขึ้นมาได้อย่างไรหลวงพ่อคิดแล้วว่าชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยัยงไงมันก็ต้องตายเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละแต่ว่าในขณะนี้เราก็ขอต่อชีวิต เพื่อที่จะสร้างบุคคลให้มาเป็นเจ้าวาดแล้วสร้างพระให้เป็นพระที่ดีเพื่อที่จะเป็นที่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาต่อไปถึงแม้ว่าจะหนิดเหนื่อยมากมายแค่ไหนหลวงพ่อก็จะต้องสู้เพื่อพระพุทธศาสนาเพราะว่าชีวิตร่างกายและจิตใจของหลวงพ่อนั้นได้ เสียสละอุทิศให้แก่พระพุทธศาสนาแล้วในวันที่22มีนาคมปีนี้สม่แ2 8ก็จะมีพระมาะไ,มไม่ต่ำกว่าคืาว่าไม่ต่ำกว่า400ที่อาจจะถึง500นั่นก็ยังไม่แน่เพราะยังไม่ถึงวันสุดท้าย อก็ก็เยอะถ้าหากว่าท่านเหล่านี้ได้รับครกสาสมาธิที่หลวงพ่จะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ให้ท่านมองเห็นชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้คนะสงเกิดความสง่างามน่าเคารพกลับไว้เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะ ระบากหน่อยในการที่จะสร้างวัดป่าขึ้นมาในกลางในการที่ชุมชนราคาราคาที่ดินก็แพงสิ่งต่างๆก็สร้างมาก็แพงแม้ว่าจะมันจะแพงแค่ไหนเราก็ หลวงพ่อก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จทีนี้ในการที่สอนเนี่ยถ้าหากว่าเราสอนจะปากเฉยๆอย่างเงี้ยเราไม่ทำตามมันก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะได้สอนเขาด้วยหลวงพ่อก็ต้องทำตามด้วยถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะทำมาจำหลายสิบปีแล้วสมไมซึ่งไม่หยุดยั้ยง ยุดยัไม่ได้เพราะว่าเราสอนเขาแต่เราไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่ครังเมื่อสอนเขาเราทำมันก็เหนื่อยแต่เหนื่อยมันก็ได้ผล,ลเราต้องยอมรับผ่านมาเมื่อปีที่แล้วห้าเจ็ดก็ทำมาด้วยดีสี่สิบเก้าวันที่กำหนดไว้แล้วก็ ทำไมสิ่งมาให้โยมเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ท่านได้รับความรู้ได้รับสิ่งที่มันดีมันงามเนี่ยให้เต็มที่ร้อยเปอร์เซนต์พวกโยมก็สนับสนุนไปแต่ว่าที่ผ่านมาครู่อหนึ่งเนี่ยญาติโยมก็สนับสนุนเต็มที่ไม่เคยเห็นโยม มาเสวนาตั้งสี่พันห้าพันห้าพันนี่มันครึ่งหมื่นนะมันไม่ใช่น้อยๆเดินจนขาเหยียดคขาวนี้ไม่สาบว่าจะเดินไหวหรือไม่ไหวเดินไม่ไหวเดินได้แข่ไหนก็เอาแค่นั้นแต่ว่าก็ต้องเดินและสถานที่ก็จะต้องเพิ่มเติมรวมให้เป็นหลายสิบไร่ แล้วก็จะทำให้เป็นสถานที่ปฏิบัติอย่างจริงจังสร้างพธุธิรรมลาสัโยมก็ไปเห็นแล้วบอกว่าสร้างวุธิยี่สิบหลังนะสวายบอกไม่ถึงเดือนนะาโยมจองหมดเลยยี่สิบหลังแล้ลสวสองแสนเดือบมือจองหมดเลย ใ่แสดงว่าย,ยมสนับสนุนเพราะฉะนั้นทางฝ่ายคารวะสนับสนุนทางฝ่ายพระประัจจบันดีปฏจบัติชอบพุทธศาสนาก็เจริญแล้วก็อนุชนคือลูกหลานของเราที่จะรับต่อพระพุทธศาสนาก็รับของดีไม่ใช่ารับของ เป็นพวกอรัชชีพวกไะไรแกร่ความชั่วเขาเรียกว่าพวกอรัชีมันชีโปรแปลงของมาในพระพุทธศาสนานั้นมันมีเพราะฉะนั้นน้ำดีคือผู้ที่ปฏิบัติดีเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำดีเราต้องเพิ่มให้มากหลวงพวอก,วกว็ดีใจที่ว่า วันรุ่นแรกเราได้ร้อยแปดสิบสามองค์มาสมาัครรุ่นนี้เราได้สี่ร้อยองค์แสดงว่าพระก็สนใจมากหลวงพ่อก็ต้องยอมเสียสละซึ่งยังไงก็ทำให้สมเร็จให้จมได้สวัสดี